สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเพราะว่าข้างๆไม่รู้เขาก่อสร้างหรือว่าต่อเติมอะไรกันเนาะก่อนอื่นนะคะขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาก่อนเลยก่อนอื่นนะคะชุขอบอกกติกานิดนึงเนาะระหว่างรอเพื่อนๆหลังจากที่ คนที่มาดูย้อนหลังนะคะหลังจากที่มีการชมย้อนหลังเนี่ยถ้าใครมาดูย้อนหลังเนี่ยให้เลื่อนไปประมาณนาทีที่2หรือนาทีที่3เลยเพราะว่าตอนที่ชู ถ่ายทอดสดอะค่ะตอนนี้คือชูเนี่ย คือรอเพื่อนๆเข้ามาสวัสดีค่ะพี่ดี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครดูอยู่เนี่ยอยากให้ทักทายเลยค่ะกติกานะคะในการพูดคุยกับชูนะคะถ้าเกิดว่าหลังจากคลิปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามหรือข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการตลาดในเรื่องของmindset อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกอะไรเงี้ยถ้าพิมพ์เข้ามาใน inbox นะคะชูขอความกรุณานิดนึงนะคะขอให้พิมพ์เป็นเรื่องบวกๆมานะคะ คือถ้าลบมาบ่นนู่นบ่นนี่เราไม่ได้มาตั้งคำถามอะไรเงี้ยไม่เอาขอเป็นเรื่องบวกๆให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะเพราะว่าชูว่าจะได้แบบ มีกำลังใจในการที่แบบ คิดเรื่องใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดีเมื่อวานผ่านไปแหละแล้วก็สวัสดีค่ะคุณลี่สวัสดีค่ะพี่ดี้ชื่อคล้ายกันเลยเมื่อวานคุณลี่ถ้าคุณลี่ฟังอยู่นะถ้าคุณลี่กดเข้ามาฟังนะเดี๋ยวจะส่งให้มีอยู่คลิปนึงอะชูพูดถึงผลิตภัณฑ์คุณลี่ด้วยแหละ แต่ว่าคลิปนั้นค่อนข้างพูดยาวอาจจะต้องตัดเป็นบางส่วนเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวชูว่างๆเนี่ยชูจะตัดให้คุณลี่นะคะในเกี่ยวกับการเลือกสินค้าแล้วก็บริการเนาะสวัสดีค่ะพี่ดี้วันก่อนผ่านไปจะไปซื้อพิซซ่าพี่ดี้แต่พี่ดี้ตั้งป้ายว่าให้โทรหา <laughs> จริงๆในพิจิตรนี้พิซซ่าพี่ดี้มีคุณภาพสุดเลยนะค่ะเดี๋ยวเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาชูพูดเลยละกันเนาะเพราะว่าเฟซไลฟ์เนี่ยคือช่วงของการพูดเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยถ้าชูมาเนี่ยจะเป็นช่วงในของการให้กำลังใจในเรื่องของการ motivate แต่กลางคืนนะคะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการตลาดเช้านี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการกลัวความเสี่ยงแต่เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคืนนี้ถ้าใครจะติดตามนะ เตรียมไว้แล้ว คืนนี้จะพูดการตลาดคืนนี้นะประมาณ สามทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง ถ้าไม่ช้ากว่านี้นะคะชูจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเลือกสินค้ารับมาขายในกรณีที่คุณไม่ได้ผลิตสินค้าเองคือหลายคนอยากเริ่มต้นอาชีพใช่ไหมคะคืนนี้นะคะ สามทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครึ่ง ให้รอเลยนะคะชูจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเลือกรับสินค้ามาขายนะสวัสดีค่ะน้องนัทไม่ไปเรียนอีกแล้วหรอคะ <laughs> ค่ะเช้านี้นะชูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการกลัวความเสี่ยงค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะคะช่วยแชร์นิดนึงนะ คุณเคยกลัวอะไรไหมคะหรือกังวลอะไรไหมคะ ถ้าคุณกลัวอะไรหรือกังวลอะไรนะคะชูบอกเลยค่ะสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นถ้าสัญญาณไม่ดีนะคะฟังเสียงเอาเดอร์เพราะว่าอินเทอร์เน็ตแบบว่าบางทีมีคนแบบ feed เข้า feed ออกอาจจะมีแบบ สัญญาณไม่ดีฟังเสียงเอานะคะ ถ้าคุณกลัวสิ่งไหนนะคะ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ความเสี่ยงก็เหมือนกันถ้าคุณกลัวความเสี่ยงในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ผู้คนเรื่องของโชคลาภ เมื่อวานใครถูกหวยมั้ง เรื่องทุกเรื่องในชีวิตนะคะถ้าคุณกลัวเรื่องไหนรวมๆเลยนะ หรือกังวลเรื่องไหนนะคะสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น จริงๆเพราะว่ามันมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ <laughs> จริงๆแล้วความเสี่ยงเป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวเลยนะแต่คนอ่ะชอบกลัวก่อนสมมติคนเราเนี่ยคิดจะทำอะไรอย่างนึงเนี่ย พูดเลยเฮ้ยมันเสี่ยงคุณพูดจากความรู้สึกคุณไม่ได้พูดจากการที่คุณหาข้อมูลแล้วหรือมันสมองแล้วคุณพูดจากความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันเสี่ยงไว้ก่อนโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้คิดว่าอะไรมันคือข้อมูลที่แท้จริงยังไม่ทันขบคิดเลยพูดแล้วว่าเสี่ยง จริงไหมอยากขายของเฮ้ยตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีนะเสี่ยงมากเลยรู้แล้วเหรอ ออกไปสืบค้นตลาดแล้วเหรอดูเป็นแล้วเหรอหรือหาข้อมูลละเอียดแล้วเหรอแล้วบอกว่าเสี่ยงอะ ถ้ามันจะเสี่ยงนะคะมันเสี่ยงทุกอย่างค่ะ มันเสี่ยงตั้งแต่ตัวคุณแล้ว ไม่ต้องไปเอาโลกภายนอกหรอกแต่โลกภายนอกค่ะกำลังจะสะกดจิตคุณบอกว่าทุกอย่างมันคือความเสี่ยงทุกอย่างมันคือสิ่งที่ต้องระวัง ข้อมูลเหล่านี้ที่มันฝังหัวเราจนพอใครพูดปุ๊บมันอยู่ในหัวเราปั๊บเนี่ย มันเป็นข้อมูลเนี่ยที่ทำให้เราเกิดความกลัว ความเสี่ยงไม่น่ากลัวค่ะแต่พอเรารับรู้ข้อมูลอะไรลบๆมาพอมันเกิดความกลัวพอมันเป็นความกลัวสิ่งนั้น จะเกิดขึ้นได้ค่ะไว้ชมย้อนหลังได้นะคะชุลงใน YouTube ด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่ดี มันจะเกิดความกลัวทันทีและเมื่อคุณกลัวและเมื่อคุณกังวลอะไรความกลัวนั้นจะเกิดขึ้นทันที เคยกลัวไหม บางคนบอกเสี่ยงแต่ชูเนี่ยเห็นนักธุรกิจเนี่ยที่เขาแบบมีเงินมีตังหรือแม้แต่ที่บ้านชูเนี่ยคือทุกคนรับรู้หมดนะทำธุรกิจหนึ่งต้องลงทุนสองก็ต้องยอมรับความเสี่ยงต้องใช้คำนี้นะยอมรับความเสี่ยงไม่ใช่กลัวความเสี่ยงยอมรับความเสี่ยงแล้วเราก็ต่อสู้กับมันไปคิดค้นหาวิธีการแก้ไขความเสี่ยงลดได้ค่ะไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเช่นคุณจะเล่นหุ้นคุณรู้อยู่แล้วเขามีข้อมูลในการให้ว่า หุ้นตัวเนี้ย มีความเสี่ยงระดับไหน มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องอะไรลงในตลาดอะไรหาข้อมูลก่อนก่อนที่จะกลัวถ้าเราไม่ชอบใช้คำว่าถ้าเราไม่ชอบเราไม่พอใจเราไม่นีดกับมันไม่ต้องลงไปเล่น หรือแม้แต่การค้าขายอะไรก็ตามถ้าเรารู้สึกว่า เคมีเราไม่ตรงกับมันนีดไม่ตรงกับมันเราไม่ต้องลงไปเล่นถูกไหมคะความเสี่ยงลดได้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นอย่ากลัว ยิ่งถ้าเรากลัวนะคะ ถ้าเราเกิดกลัวความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในการทำธุรกิจในการใช้ชีวิตต่างๆถ้าเรากลัวความเสี่ยงเนี่ย มันจะนำพาไปสู่ mindset ในหัวของเราที่จะวิ่งไปหาสิ่งที่มันง่ายสิ่งที่มันเหมือนชาวบ้านสิ่งที่มันไม่ต้องกระทบอะไรเลยสิ่งที่มันสำเร็จน้อยลง เช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าคุณไม่อยากให้คนอิจฉาว่าคุณทำงานเก่งทำธุรกิจดี หรือไม่อยากให้คนต่อว่าคุณ คุณก็ไม่ต้องรวยคุณก็ไม่ต้องทำงานคุณก็นอนนิ่งๆอยู่กับบ้านเฉยๆหรือคุณทำกิจการอะไรลับๆที่ไม่ต้องบอกใคร คนที่ไม่ถูกด่าเลยคนที่ไม่ถูกอิจฉาเลยคนที่ไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เลยคือคนที่อยู่นิ่งๆคนที่ไม่อยู่ในสายตาสังคมคนที่ไม่อยู่ในกระแสสังคม คนที่ไม่ทำอะไรเลยหรือคนที่ไม่มีผลต่อโลกหรือคนข้างๆเลย คือคุณไม่ต้องรับความเสี่ยงเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเป็นคนที่ก้าวหน้าอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการทำธุรกิจคุณต้องเอาตัวคุณออกมาทำงานออกมาปฏิสัมพันธ์กับผู้คนออกมาสื่อสารให้คนรู้ว่าฉันทำสิ่งนี้อยู่นะฉันคิดกับสิ่งนี้อยู่อย่างนี้นะฉันมีไอเดียนะฉันค้าขายอันนี้อยู่นะ เขาถึงบอกว่าคนค้าขายต้องหน้าด้าน ต้องกล้าขายกล้าคิดกล้าทำถ้าวันนี้คุณกลัวความเสี่ยงนะคะ คุณอะ จะถูกโลกอะเตะออกไปเรื่อยๆ ไปอยู่ในโหมดที่ว่า โหมด private อะคือไปทำอะไรก็ไม่รู้งงงิงงงิงคุณก็จะทำได้แบบจับจดเพราะคุณกลัวไง กลัวเจ๊ง ไม่ต้องกลัวกลัวรวยดีกว่า ถูกไหมคุณก็จะกลัวเจ๊ง กลัวคนไม่รักกลัวคนไม่ชอบเฮ้ยในเมื่อทุกอย่างในชีวิตของคุณมันเป็นของคุณ เวลาคุณเสี่ยงเนี่ยคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้มาเสี่ยงด้วยกับคุณ ถูกไหมเขาอ่ะก็แค่พูดว่ามันเสี่ยงอ่ะแต่เขาไม่ได้มารับภาวะความเสี่ยงคนที่รู้จักภาวะความเสี่ยงที่ดีที่สุดอ่ะคือตัวคุณและเมื่อคุณรู้ว่าอะไรเสี่ยงคุณหาวิธีแก้ปัญหาหรือลดปัจจัยการเสี่ยงหรือหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนั้นได้หรือหาวิธีใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆเนี่ยในการมาแก้ปัญหาหรือลดความเสี่ยงนั้นได้ ทุกธุรกิจมีปัญหาหมดค่ะทุกปัญหาชีวิตมีปัญหาหมดทุกความสัมพันธ์มีความเสี่ยงหมดคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าเพื่อนที่คุณรักและคุณ in love วันนี้หรือคนที่คุณเจอวันนี้ที่เห็นต่อหน้ายิ้มแย้มเนี่ยแล้วเขาแบบโอ้โหซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อขนม friendly คุณเนี่ยแนะนำคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วลับหลังเขาจะไม่แทงข้างหลังคุณ มันมีคนแบบนี้ในสังคมนะคะที่ต่อหน้าเนี่ยหูโลกสวย in love กับทุกคนสร้างภาพ lovely กับทุกคนทุกคนเข้าใจว่าเขาต้องดีดีจากข้างในจริงแต่สุดท้ายพอหันหลังปุ๊บแทงคนอื่น มันมีจริงๆแม้แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ของคนมันมีความเสี่ยง หรือแม้แต่ในเรื่องของการขายฝันก็มีความเสี่ยงคุณรู้ได้ยังไงว่าคนที่มาเสนอโปรเจกต์ให้คุณแล้วร่วมลงทุนชวนคุณร่วมลงทุนเนี่ยจะไม่มีความเสี่ยง บางทีเนี่ยคนเราเนี่ยพอเวลาฟังอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าเป็นโลกสวรรค์วิมานโลกสวยนิดนึงอะ ชอบเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเราคิดว่านั่นอะไม่ใช่ความเสี่ยง ฉันต้องได้แน่ๆถูกไหมคุณวิเคราะห์ความเสี่ยงของคุณขนาดไหนเล่นหวยเนี่ยเสี่ยงล้วนๆแต่ก็เล่น คุณใช้ชีวิตให้เหมือนเล่นหวยดิ นึกออกไหมก็อยากซื้ออะ ก็อยากทำอะมันมีหวังอะ ใช่ไหมคะ พอคุณซื้อหวยเนี่ยคุณก็มีหวังแหละ อ่ะไม่ถูกใครจะมาด่ากูก็เรื่องของมันแต่ก็คือไม่ถูกแต่ในเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตอะคุณกลับกลัวความเสี่ยงอะเล่นหวยเนี่ยโอกาสที่มันแบบ มันพลาดอะเยอะกว่าโอกาสที่มันแบบได้นะแต่คุณไม่กลัวมันอะ ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะใช้ชีวิตแบบอย่ากลัวความเสี่ยง ให้วิ่งชนความเสี่ยงไปเลยแล้วมันจะมีวิธี ให้ใช้สติในการทำงานให้ใช้สมาธิในการทำงานแล้วมันจะมีวิธีเองในการลดความเสี่ยง มีนะคะบางคนเนี่ย คือพอเวลาแบบ กลัวอะไรมากๆเนี่ยกลัวความเสี่ยงมากๆเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการทำธุรกิจคุณนำสินค้าตัวหนึ่งมาขาย ยกตัวอย่าง คุณกลัวเขาบอกว่าโอ้โหมันเสี่ยงมากเลยนะเนี่ยเสี่ยงที่จะขายไม่หมด คนก็พูดหูซื้อมาเยอะแยะเนี่ยจะขายไม่หมดเนี่ย ลดราคาไปเลย ขายตัดราคาไปเลย สิ่งที่มันได้คือ คุณได้กำไรน้อยลงถูกไหมคะ เพราะมันเกิดจากความกลัวคุณขายตัดราคาชาวบ้าน ขายตัดราคาชาวบ้านตัวแทนด้วยกันที่ขายในแบรนด์เดียวกันเขาก็ไม่พอใจ ถามว่าพอคุณเกิดความกลัวไอเดียอะไรใหม่ๆมันเกิดไหมมันไม่เกิด มันจะเตะคุณอะพาไปหาในแหล่งหรือวิธีการที่คุณแบบเขาเรียกว่าไงขายผ้าเอาหน้ารอดไปอย่างนั้นอะ มันไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ในการทำธุรกิจหรือไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ในความเป็นคุณหรือภาพลักษณ์ คือออร่าข้างในคุณมันไม่ออกอะ ถูกไหมคะ คุณก็จะไปสู่วิธีการขายตัดราคาลดแลกแจกแถมให้ทองขายขาดทุนทุกสิ่งทุกอย่าง ขายเขาเรียกว่าไง ขายแบบชนิดที่ว่าเทน้ำเทท่าขายดีแต่ไม่ได้อะไรเหนื่อยฟรีอย่างเงี้ย สุดท้ายไอ้วิธีการแบบเนี้ยมันก็จะพาคุณเนี่ยกลับเข้าสู่วงจรความเสี่ยงโดยที่คุณนะไม่รู้ตัว คุณรู้ไหมถ้าคุณขายตัดราคาไป ขายขาดทุนออกไป ขายลดแลกแจกแถมออกไป นั่นน่ะคือมหันตภัยความเสี่ยงที่แฝงอยู่ในการแก้ปัญหาของคุณ เพราะมันเป็นการแก้ปัญหาและหลีกเลี่ยงความเสี่ยงโดยที่คุณไม่ยอมรับความเสี่ยง แต่เป็นการสร้างปัญหาโดยที่ไม่รู้ตัว งงไหม คุณบอกว่าคุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยง โดยการแก้ปัญหาที่ไม่ได้ใช้ไอเดีย ที่มันจะทำให้คุณขายให้ได้มากขึ้น หรือหนทางแก้ปัญหาใหม่ๆเข้ามามากขึ้น คุณก็เลยไปเลือกใช้วิธีการที่แก้ผ้าเอาหน้ารอด เช่น ขายตัดราคา ขายทิ้ง ขายเท ขายทอดตลาดลดแลกแจกแถม ยอมขายขาดทุน ยอมขายเฉือนเนื้อ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่า มันจะทำให้คุณขายได้ แต่นั่นคือความเสี่ยง คุณมีความเสี่ยงอะไรเพิ่มขึ้น 1 กำไรลดลง มันก็คือคุณขาดทุนมากขึ้น 2 คุณจะต้องวิ่งไปหาซื้อสินค้ามาลดแลกแจกแถมเขาโดยที่ไม่มีความจำเป็น โดยที่มันไม่ได้อยู่ในแพลนในโปรโมชั่นที่คุณจัดไว้ตั้งแต่ตอนแรก คุณก็มีต้นทุนในการวิ่งไปซื้อสินค้านั่นแหละ ซื้อของแถมนั่นแหละ แล้วมันก็หักอยู่ในต้นทุนอีก นึกออกไหม มันเป็นความเสี่ยงชนิดที่ว่าคุณคิดว่าคุณหลีกเลี่ยง แต่นั่นน่ะมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้คุณอะเจ๊งให้คุณอะขาลงมากยิ่งขึ้น และคุณทำงานทำธุรกิจหรือแม้แต่การขายตัวตนของคุณเองมันไม่มีอะไรน่าจดจำ มันแค่ได้ใจผู้ซื้อของถูกใครๆก็อยากซื้อ แต่แบรนด์ของคุณน่ะ สินค้าของคุณน่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะนำเสนออ่ะ มันกำลังจะไปไม่รอด เพราะว่าตัวของคุณเองอ่ะ พามันขาลงเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่ากลัวความเสี่ยงค่ะ ความเสี่ยงมีทุกธุรกิจ ความเสี่ยงมีทุกๆเรื่องในชีวิตแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ถูกไหม อย่างชูเงี้ย สมมุติเรามีเพื่อนที่แบบต่อหน้าดีมากเลย เฮ้ยชูไปกินข้าว สมมุตินะ สมมุติ <laughs> ไม่ได้มีจริง ไปกินข้าว นู่นนี่นั่น พาเข้าวัด นู่นนี่นั่น แต่พอลับหลังปุ๊บ เอาเราไปฟ้องกับคนอื่น ต้องเคยมีนะ ว่าจริงๆแล้วเราแบบนู่นนี่นั่น อย่างเงี้ย คุณรู้ได้ไงว่าชีวิตไม่มีความเสี่ยง บางคนเนี่ยเอาสินค้าไปขายเนี่ย ชูบอกคนเนี้ยชูให้ราคาพิเศษนะ แต่กลับเอาไปพูดกับอีกเจ้าว่าชูขายตัดราคา ทั้งที่ชูไม่ได้ขายตัดราคา เราให้ราคาพิเศษเราลดให้เป็นเคส by เคส คือการค้ามันมีวิธีการอยู่แล้ว ถูกไหม เขาก็เอาไปเราไปทำลาย แต่ตอนอยากซื้อซื้อไหม ซื้อมาหลอกซื้อของถูกของฟรีมี มันมีทุกอย่าง แต่ถามว่าอย่ามองอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ อย่ามองความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆ หรือสิ่งที่เขาพูดกันจนทำให้คุณเกิดความกลัว ตราบใดที่คุณเกิดความกลัว สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม็กซิมัส มัสใช่ไหม เห็นเข้ามาดูบ่อยมากเลย สวัสดีค่ะสำหรับทุกคนที่กดไลค์ตราบใดที่คุณเกิดความกลัว สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ถ้าคุณกลัวความเสี่ยง คุณจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาทันทีในชีวิต โดยที่ตัวคุณนั่นแหละ จะผลักตัวคุณเอง ให้ไปหาวิธีการที่เสี่ยงเพิ่มเข้ามา และคุณบอกว่าวิธีการเหล่านั้นเป็นวิธีการที่ลดความเสี่ยง ดูง่ายๆค่ะ วิธีการนั้นลดความเสี่ยงหรือเปล่า ข้อหนึ่ง ถ้าวิธีการนั้นลดความเสี่ยงจริง ๆ คุณจะต้องมีไอเดียใหม่ คุณสังเกตไหมคะ แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีวิธีการคิดการตลาดใหม่ๆ เพื่อให้ขายให้ได้มากขึ้น อาจจะมีลดแลกแจกแถมนิดนึง แต่เขาจะไม่เข้าเนื้อ และก็จะอยู่ใน plan อยู่แล้ว ตั้งแต่ที่เขาเริ่มต้นในการวาง product สินค้าตัวนี้ หรือในไตรมาสนี้เขาวางแผนว่าเขาจะทำการตลาดแบบนี้ ถ้าคุณลดแลกแจกแถมโดยนอกแผนหรือไม่ได้วางแผนมา นั่นแปลว่าคุณเพิ่มความเสี่ยงของตัวคุณเอง ของสินค้าของคุณเอง ไม่งั้นบริษัทใหญ่ๆอะค่ะเขาจะวางแผนไหมว่าไตรมาสนี้เขาจะวางสินค้าตัวนี้ โดยการที่โปรโมชั่นแบบนี้ คุณเห็นไหมเซเว่นอีเลฟเว่น มีการวางแผนในการโปรโมชั่นก่อนถูกไหมคะ ซื้อ2ชิ้น ราคาคู่กัน มีสิทธิ์แลกซื้ออย่างเนี้ยเขาเรียกว่าวิธีการลดความเสี่ยง เพราะเขา plan มาแล้วว่าเขาคิดคือเขาคิดต้นทุนกำไรขาดทุนมาแล้ว แล้วเขามีการ plan มาแล้วว่า เดือนหน้าสินค้าตัวไหนจัดโปรโมชั่น แต่บางคนเนี่ยขายของไป อุ้ยวันนี้ฉันรู้สึกว่าขายไม่ดีเลย ขายเลแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือความเสี่ยง คุณคิดว่ามันคือความเสี่ยงแล้วคุณกลัวมันโดยที่มันไม่ได้อยู่ในแผน แล้วคุณน่ะก็เทขายมันไป ถ้าคุณกลัวความเสี่ยง อย่าใช้คำว่ากลัว ถ้าคุณอยากจะต่อสู้ความเสี่ยง plan เลยค่ะ ว่าสมมุติถ้าฉันจะทำโปรเจกต์นี้ทำธุรกิจตัวนี้ แล้วคิดล่วงหน้าเลย ถ้ามันเกิด เหตุการณ์ปัญหาแผน1แผน2แผน3 plan ไว้เลยค่ะ plan ล่วงหน้าไว้ อย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าวิธีการลดความเสี่ยง เล่นหุ้นถูกไหมคะ เล่นหุ้นเนี่ยเขาจะมีข้อมูลให้ แล้วเขาก็จะมีข้อมูลให้ตลอดเวลา ตลอดช่วงระยะเวลาช่วงนี้สมมตินะชูเล่นหุ้นจีน ช่วงนี้เศรษฐกิจ ประเทศจีนเนี่ยไม่ดีราคาหุ้นน่ะลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เฝ้าดูเฝ้าระวัง ถ้าช่วงเวลาหุ้นลงทำยังไง เราก็ดูดิว่าโอกาสของประเทศจีนเนี่ยจะมีโอกาสในการที่แบบเศรษฐกิจกระเพื่อมขึ้นไหมมีภาวะอะไรแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่น ช่วงที่หุ้นถูกๆอยากเทรดซื้อเข้าไปอยากซื้อเข้าไปไหม แล้วช่วงเวลาที่ มันดีดขึ้นมาเนี่ย มันมีกำไรเนี่ย คุณจะขายไหม นั่นคือการตัดสินใจของคุณ ตัดสินใจบนเขาเรียกว่าบนความต้องการและบนข้อมูลที่คุณมีอย่างแท้จริง วันนี้นะคะ ความเสี่ยง เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ไม่ต้องกลัว และอย่าให้กลัวสิ่งไหนนะคะที่คุณกลัวสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นและมันจะทำให้สิ่งนั้นมีมากขึ้นวันนี้เนาะชูใช้เวลาแบบ น้อยมาก คือจริงๆแล้วอ่ะไม่อยากพูดเยอะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถย้อนกลับนะคะ มาดู ที่ Facebook ชูก็ได้แล้วก็ช่อง YouTube ชูจะลงไว้แต่ YouTube เนี่ยช่วงนี้ชูจะลงช้าหน่อยเพราะว่าชูมีปัญหากับโปรแกรมตัดต่อเมื่อวานเนี่ยที่ไม่ได้ไลฟ์เนี่ย2 วันที่ไม่ได้ไลฟ์เนี่ยคือพยายามไปเตรียมเพราะว่าเดี๋ยวชูว่าจะต้องย้ายเข้าเพจละ แล้วก็รอพี่ๆหลายคนนะคะในการช่วยเรื่องของภาพเรื่องของ intro อะไรอย่างเงี้ยคือต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ช่วยเหลือเด็กน้อยๆตาดำๆคนนี้นะบางอย่างก็แบบด้วยเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่เป็นสำหรับวันนี้เนาะชู ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย กลัวความเสี่ยงเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจมันลุยไปเลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะมาใน inbox ก็ได้แล้วก็ดูย้อนหลังก็ได้ ใน YouTube เนาะเดี๋ยววันหลังจะให้ที่อยู่ใน YouTube ไว้สำหรับวันนี้เดี๋ยวชูไปก่อนนะคะเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยอย่าลืมมาเจอกันประมาณ 2-3 ทุ่มครึ่งถึงประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งไม่เกินนี้แหละเพราะว่า ชูก็จะว่างอยู่ช่วงประมาณนี้แหละกลางคืนคืนนี้นะคะชูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อ การเลือกหรือการรับสินค้ามาขาย มีวิธีการดูและพิจารณายังไงนะเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันเนาะสำหรับวันนี้ชูไปแล้วค่ะเช้านี้ขอมีกำลังใจทุกคนในการทำงานขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงาน <laughs> เรียงประโยคผิดสวัสดีค่ะบ๊ายบาย